มาครับมาคุยกัน กับมหาเวทผนึกมารซีซั่นสามตอนที่หกครับรู้สึกกันยังไงบ้างครับตอนนี้ครับ <laughs> ปวดหัวอีกแล้ว เออก็ตามสไตล์การ์ตูนนะ เรียกได้ว่าเข้าถึงค่อนข้างยากอีกแล้วนะครับไฮไลท์ของตอนนี้ ก็คงไม่ต้องสืบนะ นี่เลย ไฮไลท์เนี่ยแน่นอนแล้วว่าอยู่ที่ตัวละครตัวนี้แน่ครับคิราระครับ รุ่นพี่ปีสาม ที่อาคมค่อนข้างซับซ้อนไม่ค่อนข้างแหละ ซับซ้อนเลยแหละ เออ โอ้โห กลุ่มดาวกางเขนใต้ มีใครเข้าใจบ้างไหมครับ กับอาคมของผู้หญิงคนนี้เอ้ยไม่ใช่ดิผู้ชายคนนี้ เป็นผู้ชายนะคิราระเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงนะ น่ารักชิบเป่งเนี่ยเป็นผู้ชายซะงั้น เธอมีดุ้นนะฮะ ก็หลังจากแพนด้ากับเมงูมิพยายามลอบเร้นเข้าไป ใช่ไหมจะตามยูจิเข้าไปก็ปะเข้ากับนางแล้วก็เกิดการต่อสู้กันก็พยายามอธิบายให้นางฟังนะว่า นางจะมาขอความช่วยเหลือจาก ฮาคาริคินจินะฮะให้เข้าไปร่วมจรดลล้างบางอะไรอย่างเงี้ย เออก็เลยซัดกันเลยครับ ก็ดูเหมือนอาคมของนางเท่าที่เข้าใจได้เนี่ย มันเหมือนจะต้องแก้โจทย์อะแก้เกี่ยวกับดาวเดิลอะใช่ไหม ผมก็ไม่เข้าใจหรอกเอาง่ายๆเลยคือเข้าเข้าใกล้นางไม่ได้อะ แล้วมันดูเหมือนแบบ เข้าประตูนู่นนี่นั่นไม่ได้ด้วยโอ้โหเหี้ยงงมากเลยตรงนี้อาจจะต้องไป รอผู้เชี่ยวชาญ ในการเข้าใจอาคมเขียนให้อ่านอีกทีนะผมว่านะเอาแค่รอบแรกผมไม่เข้าใจว่ะ แบบยอมรับตรงๆแบบไม่ตอแหลเลย กูก็ ดูไปก็มึนอ่ะนี่เขาพยายามทำแบบกราฟิก ทำภาพแบบให้คนนึกตามอะไรอย่างนี้ด้วยนะเออก็เป็นอะไรที่ animator เนี่ยพยายามแล้วนะครับพยายาม present แล้วผมว่านะ คือแม่งเวลาเขาวิเคราะห์อย่างเมงูมิวิเคราะห์แพนด้าวิเคราะห์มันจะขึ้นมาเป็นภาพตลอดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยสำหรับผมนี่ยิ่งเป็นคนโง่อยู่แล้ว ก็บอกตรงๆเลยว่าผมโง่ เรื่องแบบนี้นี่เข้าใจยากแน่นอนเออก็ ปล่อยๆไปแล้วกันคือสนุกแบบงงๆเนี่ย ไม่ต้องคิดตามอะไรมากเดี๋ยวปวดหัวนะครับคิดเยอะเดี๋ยวแม่งสมองระเบิด ก็ ถ้าอยากให้อินกว่านี้ก็คงจะต้องรอคนมาอธิบายเพิ่มเติมนะผมว่าในแชทก็น่าจะงงกันหมดอะตอนนี้ แต่เดี๋ยวรอดูเผื่อจะมีคนอธิบายได้ เอาแบบเข้าใจง่ายๆก็อาจจะมีนะฮะ ก็หลังจากจัดการคีราระได้เนี่ย ยูจิก็ ขึ้นมาบนดาดฟ้าเลยครับออกมาจากห้องมอนิเตอร์ สู้กับฮาคาระ เอ้ยไม่ใช่ดิ เออถูกแล้วนี่หว่าคินจิ อ่าไม่ใช่ฮาคาระนะ ฮาคาริคินจิ แต่ว่ายูจิเนี่ยไม่ได้ตอบโต้นะครับ ให้อิตา ฮาคาริเนี่ย ต่อยอย่างเดียวครับ ต่อยหน้าอย่างเดียวแล้วก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ให้ฟังคำขอร้องของเขาหน่อยซื้อใจด้วยการยอมโดนต่อย ใช้ความถึกอึดทนเนี่ย อ่าซื้อใจ คินจินะฮะอืม ก็เป็นอะไรที่ ไม่ได้ยากอะไรมากมายเพราะว่ายูจิแกถึกอยู่แล้ว จนแม่งคินจิ ยอมรับ แล้วก็รับฟังนะครับ <laughs> เออ แต่ตอนเนี้ยนะคินจิกับยูจิมันไม่ได้ซับซ้อนเนาะ เพราะมันไม่ได้สู้กันโดยตรงอะไรมากแล้วก็ยังไม่ได้โชว์อาคมของไอ้เจ้า คินจิซะด้วย ตอนแรกอะผมคิดว่าตอนนี้จะเป็นตอนของ คิราระเต็มๆแล้วก็คินจิน่าจะไปตอนหน้าหรือเปล่าปรากฏว่า ซื้อใจได้ในตอนนี้เลยแสดงว่าในมังงะน่าจะสั้นแน่ๆไอ้ตอนคนอ่านมังงะเข้าใจไหมวะ ไอ้มันอธิบายเข้าใจไหมวะเรื่องของคิราระอาคมอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ปิดท้ายด้วย เหมือนอะไรวะดิ้งดองดิ้งดองมีตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะ คือมันก็เพิ่งมาโผล่มาครั้งแรกนะครับเหมือนจะเป็นตัวรายงานสถานการณ์ของเกม จรดลล้างบางนี้นะครับ น่ารักดีนะเหมือนเป็นตัวพูดปีศาจอะไรบางอย่าง รายงานว่ามีคนเพิ่มกฎ จรดลล้างบางเข้าไปนะครับเอาคะแนนเพิ่มเข้าไปว่ะ เออ มีการเพิ่มกฎข้อใหม่ลงในเกมจรดลล้างบางแล้วโดยผู้เล่นท่านหนึ่ง กฎข้อที่เก้าผู้เล่นสามารถเรียกดูข้อมูลของผู้เล่นคนอื่น รวมทั้งชื่อคะแนนจำนวนกฎที่มีผู้เล่นคนนั้นเพิ่มเข้าไป และเขตแดนโคโลนีของผู้เล่นคนนั้น ไอ้เหี้ย มันเพิ่มข้อเข้าไปนะครับแล้วมันก็เหมือนเฉลยว่า ตัวละครนี้เป็นตัวละครใหม่ว่ะ น่าสนใจนะครับโผล่เข้ามานะฮะ ให้เปิดเผยข้อมูลผู้เล่นของทุกคนสู่สาธารณะจะได้รู้ด้วยใครเป็นใครอะไรยังไงอยู่ตรงไหน คนคนนี้ชื่อว่าคาชิโมะฮาจิเมะ ตามหาสุคุนะด้วยนะ ดูทรงแล้ว คงจะเก่งน่าดูนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดาแน่ๆนะฮะ ผมนี่เขียวมาเลยนะมึง มาจากไหนวะเนี่ย อ่ะ อ่านคอมเมนต์ดีกว่าวะ ถ้าคะแนนตอนนี้ อุ้ยเปลี่ยนเปิดผิด ถ้าคะแนนตอนนี้เอาไปก่อนเลยครับสำหรับผมนะครับ ถามว่าสนุกไหมก็สนุกดีนะสนุกแบบงงๆมึนๆอ่ะ เออ แต่ว่าถ้าเข้าใจมากกว่านี้ผมว่าแม่งผมว่าผมน่าจะให้ประมาณ ไม่เก้าก็สิบได้เลยนะแต่ทีเนี้ยพอไม่เข้าใจก็ต้องหักคะแนน จะไปให้เต็มมันก็ยังไงอยู่อ่ะตอนเนี้ย <laughs> อันนี้คือตอนอันเนี้ยตอนเนี้ยผมยังไม่เข้าใจนะ แต่ถ้าผมเข้าใจแล้วเอ้ยเดี๋ยวให้คะแนนทีหลังดีกว่าว่ะเผื่อมีคนมาอธิบายได้ เออ จริงๆมันก็สนุกนะแต่กูไม่เข้าใจเองเฉยๆเรื่องพลัง ของ คีราระ เดี๋ยวจะต้องมีพลังเข้ามาแน่ๆเลย อ่ะอ่านคอมเมนต์ดีกว่าครับ ผมนึกว่าฮาจิเมะเป็นผู้หญิงตั้งนานจนได้ได้ยินเสียงพากย์เหรอ อืม ไอตอนที่แล้วมันก็ตอนที่มันยังไม่ได้บอก มันก็ยังเหมือนเสียงผู้หญิงอยู่นะ ฮะ หนุ่มสาวสวยดาราประทับสมาชิกปุญญวัฒน์บอกเข้าใจแค่ว่าติดดาวไว้แล้ว สิ่งที่โดนติดดาว จะเข้าใกล้ดาวอื่นไม่ได้ถ้าไม่ได้เข้าหาตามลำดับแผนที่ดาว อ๋อ ถ้าอธิบายแบบสมาชิกปุญญวัฒน์ก็เข้าใจง่ายดีนะอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันจะมีบางอันน่ะที่มันหาไม่เจอใช่ไหม มันจะมีห้าอันน่ะ แต่มันขึ้นมาตอนแรกว่า เราไม่รู้ด้วยว่าลำดับที่ห้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนใช่ไหม เนี่ยมันจะมี question mark อยู่บางช่วงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันก็ตามหาว่ามันคืออะไรวะอะไรเงี้ยไอ้คีระละแปะไว้ตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตามหาอยู่ คล้ายๆแม่เหล็กสี่ขั้ว ต้องหาลำดับให้เจอว่างั้นเถอะ เออจาทูบอกปวดหัวสมองเลย อ่านมังงะมาแล้วก็เข้าใจยากเลยครับสวัสดีคุณซัมมี่ด้วยนะฮะอ๋อแสดงว่าแม่งน่าจะเข้าใจยากจริงๆแหละงั้นนะ สมาชิกปุญญวัฒน์อธิบายบอกว่าแบบติดไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดาวหนึ่งเข้าหาดาวสามไม่ได้ ต้องเข้าหาสองก่อนเพื่อตาม เพื่อหาสามเข้าไปใกล้อีกที อ๋อคือต้องเรียงลำดับ การที่จะไปเข้าหาคีราระ จะข้าม ลำดับไม่ได้ว่างั้นเถอะ ก็มันก็ตามหาสิ่งที่หายไปจนได้แล้วมันก็เข้าหาคิระได้อันนี้น่าจะเข้าใจถูกแล้วมั้ง ดึงผักต้องแก้โจทย์อยู่มันงง อาคมคิระเป็นหนึ่งในอาคมที่เข้าใจยากที่สุดแล้วครับถ้าไม่เข้าใจมูเกนของอาจารย์เจออาคมนี้คือตายเลย ใช่ครับเอสเอิร์ธสไตล์อาคมเหมือนแม่เหล็กสี่ขั้วทำนองนั้น โอคาอะไรเนี่ยโคกานิพูดประจำเกม สมาชิกปุญญวัฒน์บอกอย่างในเรื่องตอนนี้มีแพนด้ากับเมโกมิเข้าใกล้กันได้เพราะแพนด้าคือหนึ่งเมโกมิคือสองคิระนะน่าจะเป็นสี่คนนั้นเลยเข้าหาไม่ได้ถ้ายังไม่ได้เข้าหาสามก่อน คุณอาจิเมะทำไมเอาแต่ยืนดูล่ะครับจากเบลด สมาชิกอลิเกเตอร์มาว่าบอกแปดเต็มสิบเฉยๆว่าตอนนี้โอ้โหขนาดเฉยๆยังให้แปดเลยนะนี่ก็เกือบคะแนนเต็มแล้วนะ <laughs> อาคมมันเข้าใจยากเพราะแม่งเล่นแบบรูปแบบเบื้องต้นเหมือนสนามแม่เหล็กแต่รูปแบบพื้นฐานเสือกเล่นกับดาราศาสตร์ เออว่ะมันไปอิงกับดาราศาสตร์อิงกับดาวซะอย่างนั้นเนาะ อิงกับกลุ่มดาวกลางเขนใต้เพราะว่ากลุ่มดาวกลางเขนใต้มีห้าดวง มันก็เลยอาจจะมึนๆหน่อยนะครับ ไอ้คนแปลซับนี่เขาเข้าใจไหมวะ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยมีรูปนี้น่าจะเข้าใจรูปนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเจออยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  นี่เลยรูปนี้น่าจะเข้าใจอยู่นะ เราจะมาเข้าใจไปพร้อมๆกันครับเพื่อน นี่ การเรียงดาวเนี่ยมันจะเป็นชื่อดาวด้วยไง มันยากตรงนี้นี่แหละ เนี่ยมันจะมีโลกใช่ไหม โอ้กูจะอ่านชื่อดาวเดี๋ยวอ่านผิดอีกภาษาอังกฤษด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันต้องเรียงตามนี้ถึงจะเข้าหากันได้ซึ่งมันจะมีตาประทับตามร่างกายคนน่ะ สังเกตกันได้ใช่ปะ แต่ใครได้ตาประทับไหนบ้างจำไม่ได้แล้วอันเนี้ยมันเร็วมาก อืม สมาชิกปุญญวัฒน์บอกผมว่ามันเข้าใจยากตรงมันไม่ได้ใช้ตัวเลขอธิบายแต่มันใช้กลุ่มดาวและเราไม่รู้เรื่องเออเนี่ยเห็นไหมกำลังพูดอยู่พอดีเลย มันเป็นชื่อกลุ่มดาวด้วยไง ตรงนี้แหละที่ทำให้น่าจะสับสนว่าใครอยู่ลำดับไหนกันแน่ เพราะชื่อดาวแม่งก็จำยากด้วยนะ <laughs> มึงดูดิอ่านว่าอะไรวะเนี่ย กูก็ไม่กล้าออกเสียงด้วยเดี๋ยวอ่านผิด แอดฟ็อกบอกให้ แปดจุดห้า เต็มสิบ เพิ่มพิเศษจุดห้าให้ตรง present อาคมกีฬาดีงานภาพดีอยู่แล้วตอนนี้กลับมาหวือหวา อืม คือตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วนะเรื่องพลังนะ หลังจากสมาชิก ปุญญวัฒน์ อธิบายมาแต่ก็ ถ้าเอาแบบตามหลักเราดูรอบแรกก็ มึนๆอยู่นะครับอืม แต่ผมว่ามันเป็นงานยากมากเลยนะที่จะทำให้คนดูดูแล้วเข้าใจได้แบบตั้งแต่แรกอะ แล้วแต่ ไอ คิว แล้วแต่คน สมาชิกปุญญวัฒน์บอกช่วงต้นตอนเวลาตัวละครสลับบทคุยกันนี่ใช้แพนกล้องตลอดเลยไม่มีตัดสลับหน้า โคตรดีอะเนาะ ขนาดฉากคุยนี่ยังแบบแดกขาด ใครเก่งดาราศาสตร์ก็งงเหรอ มันอธิบายไวด้วยเนาะ อืมเอาไปถ้าให้คะแนนตอนนี้ครับ เอาแบบสำหรับผมเอาไปเจ็ดแล้วกันครับ ที่ให้แค่นี้ก็เพราะว่างงนี่แหละครับรอบแรก เออแล้วก็อาจจะยังไม่ได้เข้มข้นด้วยสู้กันอย่างเดียวด้วย อืม นี่น่าจะเป็นอาคมอีกอาคมที่งงที่สุดในเรื่องตั้งแต่มีมา แต่จริงๆแล้วถ้าทำความเข้าใจมันก็ไม่ได้งงอย่างที่คิด อาจจะงงแค่รอบแรกนั่นแหละอืม ตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วแหละ ผมดูงานแอนิเมชันคุ้มแล้วตอนนี้ฉากรถแอนิเมชันโหดมากเออถ้าเรื่องนี้คือเราดูงานแอนิเมชันมันสุดจริงๆนะเฟรมละเอียดมากๆเลยนะครับ เอาแค่นี้ก็คุ้มเป็นแฟนแล้วแหละ ดูแค่แม่งภาพขยับเขยื้อนเนี่ย สุดจัดประหลัดขิกนะ อะไรจะละเอียดปานนี้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันมีอะไรพูดคุยอีกไหมครับเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยครับวันนี้ทำไมเงียบๆนะปกติคอมเมนต์จะเยอะไปมหาเวทผนึกมาร หรือว่างงกันวะ ตอนนี้หน้าปกนี่ต้องเอา แม่สาวคิราระขึ้นป่ะวะ เออ เอ๊ะจริงๆตอนนี้ชื่อตอนว่าอะไรนะ พูดแทนเกี่ยวกับ คำพูดของยูจิแล้วนะที่มันบอกว่ามันเป็นอะไรในการ ปราบพวก อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะคำสาปพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ ไฮไลท์แม่งอยู่ตรงนี้นะอะไรนะ แต่ว่าดูเหมือนทั้งตอนเนี่ย มันจะสู้กับคิราระเยอะกว่านะ airtime ให้ไปกับการนำเสนอ present อาคมซะเยอะ แสดงว่าตอนอ่านแม่งเขางงกันหมดแน่เลยอนิเมะเลยพยายามทำให้คนดูเข้าใจอาคมตรงนี้ ทะเลาะกันนัวเนียจริงๆ แล้วก็มีการเผยด้วยนะว่าทำไมของทำไมรุ่นพี่ปีสามอย่างคิราระ อย่าง คินจิเนี่ยทำไมถึงไม่ถูกกับ โรงเรียนไสยเวทนะเหมือนบอกว่ามันไม่ถูกมันไม่ถูกกับกลุ่ม อะไรนะกลุ่มอนุรักษ์อะ กลุ่มอนุรักษ์นิยม พวกอาคมในโรงเรียน ซึ่ง นักเรียน ยุคใหม่ก็จะมีอาคมที่มันไม่คลาสสิกมีอาคมที่มันไม่เข้าตาเหรอไม่ค่อยถูกใจพวก เบื้องบนเหรอ ไออย่างเจ้าคีราระเนี่ยอ๋อง่ายๆเลย อาคมนี่โอ้โหดูซับซ้อนดูแบบ เขาเรียกว่า เป็นอาคมสมัยใหม่เกินไปยุ่งยากเกินไปอย่างเงี้ยวะ <laughs> ที่อะไรวะเนี่ย มันดูไม่ original ที่คุณปุญญวัฒน์บอกคืออธิบายได้ตรงที่สุดแล้วครับให้อธิบายลึกกว่านี้จะยาวมาก โอชิโนโกะตอนล่าสุด อย่างดีให้ the best ของซีซั่นสามเลยเหมือนอากาเนะรู้ว่า พ่ออาควาคือใครและรู้ด้วยว่าอาควากับรูบี้เป็นลูกไอ สวัสดีครับคูเปอร์อันนี้เก็บตกจากเมื่อวานใช่ไหม สุดจัดประหลัดขิกขนาดคาริกยังสุดจัด สมาชิกปุญญวัฒน์บอกว่าคีราระนี่เสียงภาคดีจัดขนาดผู้ชายภาคถ้าผมจำไม่ผิด โอ้โห ผู้ชายภาคเลยเหรอเหมือนเสียงผู้หญิงเลยนะ บทตรงนี้พอได้ดูนอกจากอ่านผมชอบอยู่ช่วงนี้คือเอาจริงมันควรจะตลกแหละ แล้วยูจิไปแทนเมงูมินี่ถูกและถ้าตรงนั้นเป็นเมงูมิสิ้นสภาพผู้นำตระกูลแน่นอน โอ้โหเมงูมิไม่น่าจะยอมให้โดนต่อยแบบนี้หรอมั้ง มีมันสมองความฉลาดกว่า ยูจิมันเอาชนะ ความไว้ใจด้วยการยอมโดนต่อยเอาชนะใจด้วยการ โดนอัดหน้าอย่างเงี้ย <laughs> เละ กลุ่มอนุรักษ์ที่ไม่ใช่อนุทิน ไอ้นี่ก็ไปเรื่อยเว้ยวันนี้แอดมินเอิร์ธกูดีดว่ะ พิมพ์ไปเรื่อยนะมึงเนี่ย ใช่ผู้ชายภาค เป็นยังไงวะเสียงเสียงเหมือนผู้ผู้หญิงเหรอ เสียงก็ออกผู้หญิงเนาะ พอเป็นยูจิถึงจะโป๊ะแตกแต่มันแก้สถานการณ์ได้เข้าท่าแม่งบ้ายืนรับเลย สมาชิกปุญญวัฒน์บอกถูกแล้วที่ ให้สายพลังมาคุยกันอืม อ่ะอันนี้นอกเรื่องนิดนึงก่อนจะลาจากกันไปฝากกลุ่มไลน์ด้วยใครยังไม่ได้เข้าเข้ามาได้นะครับเวลาผมนัดดูอนิเมะนัดดูซีรีส์นัดดูอะไรเงี้ยผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์เผื่อมีเรื่องที่ตรงกันก็ เข้ามาดูพร้อมกันได้เข้ามาคุยรีวิวได้นะครับฝากด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับอ่าแล้วขอนอกเรื่องเรื่องอันนี้หน่อยดีครับ ใครรู้ข่าวไอ้คันชิโร่บ้างครับที่มาไทยอ่ะ ศูนย์รวมอนิเมะ แบบถูกลิขสิทธิ์ รู้สึกว่าจะราคาถูกมากๆเลยนะ มันมีซับไทยทุกเรื่องไหม แล้วมีภาคไทยหรือเปล่า พวกหัวเก่าก็เบื้องบนนะครับตรงนี้ก็เป็นการเปิดรู้ว่ามีการจำแนกอาคมแบบเก่าแบบใหม่ ไม่ค่อยชอบอาคมแบบล้ำๆมั้งพวก หัวโบราณ นี่อยากรู้เลยนะว่าอาคมของคินจิเป็นยังไงนะ เพราะว่ามันไม่ถูกกันตรงที่คินจิมีอาคมแบบใหม่ แต่เรายังไม่ได้เห็นอาคมของไอ้คินจิด้วย ผมอย่าบอกนะว่ามันจะซับซ้อนกว่าไอ้คิราระ เป็นไปได้ไหมวะ แง่ๆเลยวะ อาคมน่าจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนจนแบบเบื้องบนไม่ชอบอ่ะ น่าจะเป็นอีกคนที่มีอาคมที่เข้าถึงยากแน่ สมาชิกปุญญวัฒน์บอกกำลังตามดูย้อนหลัง Fallout สอง อยู่ครับ แทบไม่ทัน Fallout จบไปเมื่อวานนี้นะครับ สวัสดีครับ พี่ฟิลสวัสดีพี่ๆช่องแชททุกคน สวัสดีกิวี่ด้วยครับ บางเรื่องซีซั่นนี้ก็ไปลงคันชิโร่อย่างเดียวด้วย จริงปะคันชิโร่มาไทยแล้วนะฮะตอนนี้ ใครที่เป็นแฟนอนิเมะก็ไปสมัครกันได้คุ้มเลย ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่เห็นราคาถูกมากเลยนะ ถูกกว่าบิลลี่อีกอะถูกกว่าบิลลี่บิลลี่อีกนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูสิคันชิโร่จริงๆน่าจะมีทุกเรื่องด้วยใช่ไหมอนิเมะทุกเรื่องไหมครับ ที่แบบดังๆในส่วนใหญ่มีหมดเนาะคันชิโร่ไทยแลนด์ไหนวะ เข้าไม่เห็นเจอเลยไทยอ่ะ อ๋อเจอแล้ว ทดลองใช้งานฟรีเจ็ดวันด้วยนะครับ ตอนนี้ อ่า ว้าว ว้าว ราคาโคตรแม่งพ่อโคตรพ่อโคตรถูกเลยครับเนี่ย มันมีโปรโมชั่น อันนี้ผมให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วกันนะ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนดูอนิเมะ อาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่ครับ ราคาโคตรดีนะ ราคาแฟนนี่ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ แต่ว่าได้แค่หนึ่ง device ได้แค่หนึ่งคนนะ แต่ถ้าจะเอาแบบคุ้มๆ ไปเมกาแฟนครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือน ดูได้พร้อมกัน สี่ อุปกรณ์เลยครับ สี่ device ในเวลาเดียวกันครับผม ไอ้เหี้ยโคตรสุดเลยครับ เท่ากับว่า หารกันเดือนละคนละ ยี่สิบห้า บาทเนี่ย คุ้มไหมวะ บิลิบิลิปีหนึ่งเท่าไหร่วะ คุ้มไหมวะ ลองไปตีกับบิลิบิลิรายปีกัน บิลิบิลิรายปีตอนนี้มันก็จะมีโปรโมชั่นถูกด้วย พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะ บิลิบิลิรายปีตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ยังไม่มีโปรโมชั่นนะ เท่ากับว่าคุ้มกว่าบิลิบิลินะครับเนี่ย คุ้มกว่าเยอะด้วย แต่ก็ต้องดูคันชิโร่อีกทีครับว่าอนิเมะมากเยอะขนาดไหนนะ มีเรื่องที่เราอยากดูไหม เผื่อบางเรื่องแม่งไม่มีอย่างเงี้ย ไอแอดมินท้องฟ้าไม่อยู่นี่หว่า เห็นแอดมินท้องฟ้าเคยบอกเยอะมันจะมีบางเรื่องที่ไม่มีนะครับเรื่องไหนบ้างครับลองยกตัวอย่างนี้ว่าไม่มีเลยแบบเรากำลังดูแล้วไม่มีมีไหม ใช่เลยครับคนละประมาณนั้นสามสิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทอะไรประมาณเนี้ยยี่ประมาณยี่สิบปลาย คิระก็เปิดไว้ว่าของฮาคาริเป็นแบบดั้งเดิมแต่ที่เราเห็นตอนนี้คืออะไรไม่รู้เห็นเสกประตู อ๋อ ฮาคาริเป็นแบบดั้งเดิมเหรอนึกว่าแบบใหม่ แล้วทำไมถึงไม่ถูกกับ ไอ้นี่วะ เบื้องบนว่าแอดฟ็อก อาจเป็นเพราะว่าเถียงให้กับฮาคาริเหรอเอ้ย เถียงให้ไอ้นี่เหรอ คินจิเถียงให้กับคิราระหรือเปล่า ไม่ยอมรับมึงไม่ยอมรับแฟนกูเหรออะไรอย่างเงี้ยเลยออกมาแม่งไง ไม่ทุกเรื่องต้องดูอนาคตอาจจะเป็นแพลตฟอร์มมาซื้อลิขสิทธิ์เมะอื่นในอนาคต ที่ยกตัวอย่างมาในตอนแบบของโนบาระเป็นอาคมดั้งเดิมส่วนแบบใหม่จะเป็นแบบกล้องต้องสาบของเด็กเกโท ซับซ้อนดีชิบหายพวกอาคมเนี่ย มีอาคมแบบใหม่แบบดั้งเดิมแบบอะไรแบบ อ๋อตอนนี้ที่น่าดูในคันชี่มีน้อยก็เลยอาจจะยังถูกอยู่แต่ถ้าสมมติในอนาคตมีเยอะก็อาจจะแพงขึ้นงี้ป่ะ น่าจะประมาณนั้นโอเคไปก่อนแล้วครับสัปดาห์หน้าเจอกันนะ ฝันดีทุกท่านครับบ๊ายบาย